กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอรายการ อยู่เย็นเป็นสุขณชายแดนใต้
สวัสดีค่ะ การหาทางออกจากความขัดแย้งของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแน่นอนว่าการใช้ความรุนแรงไม่ใช่แนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยเลือกแนวทางสันติวิธี โครงการขับเคลื่อนพื้นที่สันติสุขขนาดเล็ก ปาตาปูรงอำเภอกลงปีนังจังหวัดยะลา คือพื้นที่ต้นแบบที่เลือกแนวทางสันติวิธี ภายใต้แผนพัฒนาหมู่บ้านที่ผ่านเวทีประชาคมมาแล้ว โดยมีเป้าหมายสุดท้ายเพื่อให้ชุมชนน่าอยู่ ตามครรลองของศาสนาที่ถูกต้อง มุ่งสู่ความสันติสุขอย่างยั่งยืนค่ะ
ยะลาเป็นเพียงจังหวัดเดียวในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ที่อยู่ท่ามกลางภูเขาและที่ราบลุ่ม วิถีชีวิตของประชากรส่วนใหญ่จึงเน้นทำปศุสัตว์และการเกษตรหล่อเลี้ยงชีพ เช่นเดียวกับที่ตำบลปุโรงอำเภอกลงปีนัง จังหวัดยะลา แม้จะไม่มีทะเลไหลผ่าน แต่ด้วยพื้นที่ด้านตะวันออก ที่มีแม่น้ำปัตตานีขนาบข้าง ตั้งบนภูเขาตลอดแนว และมีที่ราบสูงทิศตะวันตกทำให้ตำบลปุโรง มีจุดแข็งทั้งด้านการคมนาคม และการท่องเที่ยว โดยเฉพาะหมู่ที่ 2 ตำบลปุโรงนั้น มีวิวทิวทัศน์ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดยะลา จนชาวบ้านกล่าวกันว่า ถึงจะไม่มีทะเล แต่ยะลามีปาตาปุโรง
เรียกน้องๆว่าเรามาของเราตำบลของเรานี่เขาว่า เรามีร่วมกับชุมชนอาทิตย์เดือนละสักครั้งหนึ่ง ให้ชวนเด็กๆมา นั่งร้องคุยกันตำบลของเรานี่จะทำ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเด็กๆเยาวชนของอยู่แถวๆไม่มีงานทำก็จะมาเด็กๆก็โอเค
ชุมชนท่องเที่ยวปาตาปุโรง เป็นผลผลิตหนึ่งจากแผนงานบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้ง 290 ตำบล ให้มีความมั่นคง มีความเข้มแข็ง มุ่งสนับสนุน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2553 อนุมาตรา 10 ให้ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ อนุมาตรา 13 ให้เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างความเข้าใจอันดีแก่คนไทย ทั้งในและต่างประเทศ และอนุมาตรา 15 ส่งเสริมแนวคิดด้านพหุวัฒนธรรม
ได้มีการคุยกันประชุมกันก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าจะทำ ปาตาล่องแก่งปุโรง ผู้ใหญ่ก็สนับสนุนให้มีเรือล่องแก่งมีอะไรนักท่องเที่ยวมาก็พาไปล่องแก่งถึงชมวิถีชีวิตของชุมชนการทำงานของการทำผลิต ผลิตข้าวโพดอะไรแบบนี้ปลูกผักปลอดสารพิษอะไรของชุมชนก็มีอยู่ ค่ะในพื้นที่
คือตำบลปุโรงเนี่ยหมู่2เนี่ยเป็นศูนย์เกษตรธรรมชาติด้วยคนที่มาท่องเที่ยวก็เป็นประโยชน์ได้นะผมสอนทำปุ๋ยน้ำหมักเชื้อพืช เด็กมาก็เรียนก็ไปทำที่บ้านเนี่ยประโยชน์อย่างนี้แหละเด็กกศน.ก็มาเรียนรู้ก็มาเรียนตรงนี้แหละ
โครงการพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กตำบลปุโรงเป็นเสมือนเซลล์ขนาดเล็กที่เข้าไปเชื่อมและประสานชุมชนทั้งหมดเชื่อมไว้ด้วยกันมุ่งเน้นเสริมสร้างความเข้มแข็งในระดับหมู่บ้านให้ยั่งยืนภายใต้แคมเปญการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนโดยจะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้และเข้าสัมผัสวิถีชีวิตของคนในชุมชนอย่างแท้จริงนอกจากนี้ยังทำให้ชุมชนสามารถสืบสานกิจกรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ของตนเองต่อไป
ในพื้นที่ก็มีบัณฑิตอาสาเรามีบัณฑิตแรงงาน เรามีองค์กรหลักของกระทรวงพม.ถ้าทั้งตำบลเนี่ยไปเข้าสภาสันติสุขปี 63 เราทำมา 40 พื้นที่ปี 64 เนี่ยก็เพิ่มอีก 20 เป็น 60 พื้นที่ อย่างเช่นถ้าเราไปที่ตำบลเนินงามอำเภอรามัน เราจะเห็นชาวบ้านนะเยาวชนวัยรุ่นนะรวมกลุ่มกันเลย มาเพาะปลูก มาปลูกพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจ นะปลูกพืชพลังงานปลูกไผ่ปลูกหญ้าเนเปียหลายชุมชนทำเรื่องท่องเที่ยว นะครับ ไปที่ออกจากยะลาไปเนี่ยนะเข้าไปเขตโรงเข้าไปเขตกงปีนังเนี่ยบันนังสาเล็งเนี่ยนะริมแม่น้ำทางฝั่งนี้เราจะเห็นชุมชนเล็กๆทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนหลายแห่งทำ วิชาชีพเรื่องของ อุตสาหกรรมครัวเรือนตัดเย็บเย็บเสื้อผ้า
ปัจจุบันตำบลปูโรงอำเภอกลงปีนังจังหวัดยะลา มีแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งกิจกรรมงานประเพณีส่งเสริมวัฒนธรรมตำบลปูโรงจัดสถานที่ท่องเที่ยวล่องแก่งปาตาปูโรง พัฒนาตลาดริมน้ำกูแบปูโรง ส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวทะเลหมอกลูโบกาโล สร้างแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป็นมิติการพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาสังคม และทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐค่ะพบกับรายการอยู่เย็นเป็นสุขณชายแดนใต้ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 5 นาทีทางททบ 5 สวัสดีค่ะ